ครับต้องบอกก่อนว่าเมลอนของผมเนี่ยผมก็ปลูกนะครับ เป็นแบบปลูกเปิดนะครับไม่มีโรงเรือนให้เขา ก็เพื่อเป็นการทดลองนะครับอันนี้เป็นต้นที่2นะครับ สวัสดีครับมาพบกับแจ็คกี้กับช่องคนเมืองบ้าเกษตรสำหรับ EP นี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูต้นเมลอนของผมนะครับที่ผมได้เพาะเอาไว้นี่ ตอนนี้ก็เริ่มมีการเจริญเติบโตนะครับต้องบอกก่อนว่าเมลอนของผมเนี่ยผมก็ปลูกนะครับ เป็นแบบปลูกเปิดนะครับไม่มีโรงเรือนให้เขา ก็เพื่อเป็นการทดลองนะครับอันนี้เป็นต้นที่2นะครับ วิธีการนะครับผมก็จะเพาะเมล็ด นะครับใส่กระถางแบบนี้ นะครับแล้วก็ให้เขาเจริญเติบโตพอเขามี เถาที่ยาวขึ้นนะครับเราก็ทำการโยงเชือก แบบนี้นะครับเนี่ยนี่ผมโยงขึ้นนี่เลยครับเห็นไหมครับนี่ โยงเชือกแบบนี้ นะครับเพื่อให้ลำต้นเขาเนี่ยได้เลื้อยพันเชือกนะครับขึ้นไปเป็นแนวตรงแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่าเขาจะแบบนี้ ข้างต้นเนี่ยเราก็ช่วยเขาในการที่จะจับ ตัว ลำต้นเนี่ยพันกับ เชือกนะครับโดยใช้ใบเนี่ยเป็นตัวรัดเอาไว้แบบนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะพันขึ้นไปเองนะครับเหมือนต้นแบบนี้นี่เหมือนต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็จะ โตเร็วกว่านะครับเห็นไหมครับเลื้อยขึ้นมานี่ละ เห็นไหมนี่ครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยนะครับผมก็ไม่ได้หวังที่จะให้ติดลูกนะครับเราแค่เป็นการทดลองปลูก ต้องบอกเลยว่าที่เขายังไม่ติดลูกเพราะว่าหนึ่งคือ เราไม่มีเกสรที่จะผสมเขานะครับพอเขาออกดอกปุ๊บเนี่ย เขาก็จะ ไม่ติดผลแบบนี้นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะทดลอง ให้ต้นนี้เจริญเติบโตขึ้นมานะครับแต่ไม่รู้ว่าจะทันไหม นะครับถ้าเขามีดอกปุ๊บเนี่ยผมจะลองผสมข้ามสายพันธุ์ นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะติดไหมนะครับเป็นเมลอนแบบนี้นะครับ สำหรับปุ๋ยของผมนะครับก็ง่ายๆเลยผมไม่ได้ใช้อะไรทั้งสิ้นนะครับใช้เพียงแค่ น้ำหมักนะครับเศษอาหาร คลุกกระดินนะครับแล้วก็จะเติมด้วยปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับที่ผมทำใช้เองเนี่ย สภาพก็เป็นแบบนี้นะครับก็คือดินตรงเนี้ย จะเต็มไปด้วยแร่ธาตุอาหารแล้วก็ไส้เดือน นะครับที่เขาคอย ช่วยในการพรวนดินทำให้ดินเกิด มีอากาศมากขึ้น นะครับทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตเร็วแบบนี้เนาะ นี่เลย นี่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปการทดลองปลูกเมล่อนของผมนะครับก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้ยังไงฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่องคนเมืองบ้าเกษตร ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในการแชร์ประสบการณ์ในการทำการเกษตรแบบพอเพียง เพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนในการทำเกษตรแบบพอเพียงให้กับตัวท่านเองนะครับอย่างน้อยที่สุดท่านจะได้มีผักสวนครัวหรือว่าผลไม้ ไว้รับประทานเองภายในบ้าน นะครับ เพื่อให้คนในครอบครัวเนี่ยได้มี กิจกรรมยามว่างทำกันแล้วก็มีผลไม้ที่ปลอดสารพิษปลอดสารเคมีรับประทานกันที่บ้านนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณอีกหนึ่งครั้งครับผมและคลิปต่อไปผมจะพาท่านไปชมอะไร ก็ต้องคอยติดตามรับชมกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ